นี่ครับวันนี้สกอร์เราจบด้วย สี่ต่อสอง เราชนะ ยังไงกับเกม
คือสำหรับผมเนี่ยก่อนอื่นผมก็อยากจะขอ ขอบคุณสตาฟโค้ชทีมงาน แล้วก็นักกีฬาทุกคน ตั้งแต่แมตช์ที่ตราดในฟุตบอลช้างเอฟเอคัพถึงวันนี้ที่เราได้มาชนะเกษตรศาสตร์ในบ้าน สี่สอง มีสภาพสนามที่ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับการเล่นเท่าไหร่ เพราะช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาก็มีพายุเข้า ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆว่าแบบ ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับก็สร้างผลงานที่ดีก็นัดหน้าไปเยือนหนองบัว ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ไม่แพ้ใครมาเก้านัดแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วเราจะลองมาดูกัน ว่าเราจะหยุดสถิติเขาได้ไหม
ช่วงที่พี่แมนอบรมไปตรงนี้พี่บิ๊ก น้องๆกับสตาฟตรงเนี้ย เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันมากน้อยแค่ไหนครับที่ผ่านมาครับพี่บิ๊ก
คือช่วงที่แมนไม่อยู่เนี่ยเรามีการวางแผนมาล่วงหน้าเป็นเดือนแล้ว เรารู้ว่าโปรแกรมเขาเขาต้องเป็นบินไปอบรมไลเซนส์ที่ลาวที่ประเทศลาวเนี่ยสิบสองวัน ก็จริงๆก็เพิ่งกลับมาวันนี้บ่ายสองโมงครึ่งก็เพิ่งลงเครื่องมา เพราะนั้นเขาสภาพร่างกายเขาก็ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะมาเข้ามาคุมทีมข้างสนาม ก็ได้โค้ชดินได้โค้ชแมทได้โค้ชนายทุกคนช่วยกัน ผมอย่างที่ผมบอกอะทุกคน คือฟันเฟืองที่ จะช่วยให้สโมสรแห่งนี้ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าไม่ว่าใครจะ อยู่หรือใครจะไม่อยู่ผมว่าทุกคนจะเข้ามาช่วยทดแทนตรงจุดนี้ได้ นี่คือคำว่าทีมเวิร์คสำหรับ SAMUTPRAKAN CITY ที่ผมคาดหวังมาตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลแล้ว ก็ต้องขอชื่นชมว่าทุกคนทำได้ดีครับ
สามแต้มวันนี้นอกจากจะเป็นชัยชนะ พี่บิ๊กเห็นจุดเด่นอะไรของน้องๆและทีมของชุดเราบ้างครับ
คือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยังไม่ได้ยินดีมากขนาดนั้นกับสามคะแนนที่ได้รับในวันนี้ เพราะเอาตรงๆมันก็เป็นแค่เกมหนึ่งเกมในสามสิบสี่เกมที่เราต้องเจอ เพราะในวันที่เราแพ้หรือไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีมันก็ เป็นอีกอารมณ์หนึ่ง วันนี้เราชนะเราสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยมันก็คือเราได้ตามเป้าหมาย แต่ช่องว่างระหว่าง SAMUTPRAKAN CITY กับทีมหัวตาราง ยังมีอยู่มากพอสมควร เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องค่อยๆมองดูนัดต่อนัดอย่างน้อยๆอีกห้านัดก่อนจบเลกแรกบวกกับอีกสองนัดในบอลถ้วย ที่เราจะต้องลุ้นกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Toyota League Cup หรือช้าง เอฟ เอ Cup เนี่ยผมว่าเรายังมีการบ้านที่เราจะต้องทำกันอีกเยอะพอสมควร ในอีกห้านัดในบอลลีกแล้วก็อีกสองนัดในฟุตบอลถ้วยเพราะฉะนั้น วันนี้ น้องๆทุกคนคงจะต้องพยายามยกระดับตัวเองขึ้นมา คนที่มีชื่อติดในสิบเอ็ดตัวแรกก็ดีสำรองเก้าตัวหรือไม่มีชื่อทุกคนจะต้องพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกเพื่อทีม นะครับก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนอยากจะฝาก โดยเฉพาะน้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ดูอย่างโดนัทก็ดีอย่างตังก็ดีเนี่ย สองคนเนี้ยเป็นตัวอย่างว่าเออ สำหรับทีมทีมเนี้ย เด็กทุกคน จะอายุ สิบแปด สิบเก้า ทุกคนจะได้รับโอกาส ขอให้คุณซ้อมได้ดี ขอให้คุณเข้าใจแท็กติกวิธีการและสำคัญที่สุด ขอให้คุณมีวินัยในตัวเอง ผมคิดว่าทุกอย่างทุกคนจะได้รับโอกาส
ครับขอบคุณแฟนๆเราหน่อยครับติดตามอย่างเหนียวแน่นเลยตั้งแต่ที่
ครับ
ผ่านแล้วครับ
ก็โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผม พูดอยู่เสมอๆทุกครั้งนะฮะว่า ผมเป็นหนี้บุญคุณแฟนฟุตบอล SAMUTPRAKAN CITY ทุกคน วันนี้ไม่ว่าคุณจะมาแค่คนเดียว สิบ คนร้อยคนพันคน ทุกหยาดเหงื่อทุกเสียงเชียร์ของทุกคนคือ เป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันให้ผมอ่ะ จะต้องเดินตรงนี้ต่อไป ให้มันสุดทางตามเป้าหมายที่ผมได้เคยได้บอกทุกๆคนไว้ วันนี้ไม่ว่าแฟนบอลทุกคนจะยังมีความเชื่ออยู่ หรือ อาจจะลดระดับความเชื่อลงไปบ้าง แต่ ส่วนตัวเองผมยังมีความเชื่อว่า จบฤดูกาลนี้แฟนฟุตบอล SAMUTPRAKAN CITY จะต้องมีรอยยิ้ม แล้วมากกว่านั้น ผมคิดว่าทุกคนควรได้รับ รางวัล สำหรับความทุ่มเททั้งหมด ส่วนตัวผมเอง ถ้าผม ยังมีลมหายใจอยู่ ผมเชื่อว่าจบฤดูกาลนี้ เราจะต้องมีรางวัลติดไม้ติดมือแน่นอน ครับ ขอบคุณครับ